สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ ทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่านเมาไม้นะครับลมวัดสันนะครับ เป็นตัวแทนอำเภอนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ครับ ตีว่าเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับนะครับ มาด้วย อืมยังไม่บอกว่าเป็นจะเป็นรูปหมากอะไรนะครับ เป็นม้าเทียมนะครับ เป็นม้าเทียมไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าซ้ายนะครับ ม้าซ้ายสไตล์ ไก่เก้าฟ้านะครับ เบี้ยจังหวะนี้ขึ้นโคนไปก่อนนะครับ support ไว้เบี้ยนะฮะทางด้านปีกขวา คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยกลางมาจะกินตัด กินก็กินกันนะครับ จังหวะนี้ ก็มีจังหวะทิ่มริมกับทิ่มค้ำนะครับ อ่ะทิ่มค้ำไปดีกว่านะครับ คู่ต่อสู้ต้องทิ่มริมมาแน่นอนนะมาจริงๆครับหลบเรือครับเรือเรายังไม่ได้เชื่อมถึงกันครับโดนกินตัดนะครับ กินมากินกลับไม่โกงนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ กินอีกแล้วนะครับโอ้โหคู่ต่อสู้ท่านนี้ดุจริง ๆ นะครับ อ่าท่านวสันต์นะครับ ลมวัดสันเมาไม้ลมวัดสันนะครับ จังหวะนี้เราโยกม้าขึ้นไปนะครับ จับเม็ดไว้ก่อนนะครับ เม็ดจุดอ่อน นะครับ เม็ดจะไหลขึ้นมานะไหลขึ้นมาเราก็ ดันเม็ดขึ้นไปนะครับ ที่ยกม้ามาในตำแหน่งนี้ก็คือต้องการให้เม็ดกับโคนได้เข้ามา support เบี้ยนะครับ นะครับ จังหวะนี้ก็ดันเม็ดไปต่อครับนะครับ คู่ต่อสู้จะทิ่มไล่เม็ดเราหรือเปล่า ทิ่มไล่เม็ดถ้าเราปล่อยเขากินเนี่ย ก็ได้เบี้ยคู่ก็จริงนะครับ อืม ไม่ ดันโคนขึ้นไปดีกว่านะครับ ไปผูกเม็ดไปก่อนนะครับ ก็ต้องดูว่า ถ้าเราดันโคนขึ้นไปผูกตรงๆเนี่ยเขาดันปักเบี้ยใส่เม็ดเราแน่นอน ไปครับ นะครับคู่ต่อสู้ไม่ปักเบี้ยใส่เม็ดนะครับ แต่เลือกที่จะจะจะเดินเรื่อยเบี้ยริมนะครับ เก็บขุนครับ เก็บขุนให้เรียบร้อยนะครับ เก็บขุนให้เรียบร้อยก่อน คู่ต่อสู้ปักเบี้ยใส่เม็ดจริง ๆ นะครับ ก็กินเม็ดขึ้นไปครับนะครับ ยอมให้คู่ต่อสู้ได้แท่นนะครับ คู่ต่อสู้ก็ใช้โคนกินขึ้นมานะครับ แต่เราจะได้นะครับ เห็นไหมครับ ที่ม้ายืนอยู่เนี่ย ถ้าเราหมุนโคน ขึ้นไปยืนแทนที่ม้านะม้าตัวบนนะครับ เราจะไหลไปตามช่องนะครับนะครับ มีช่องไหลอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ต้องเคลียร์ทางด้านปีกขวาก่อนครับ ต่อเรือเจ้าคู่ต่อสู้ไม่เอานะครับ คู่ต่อสู้ไม่เอาก็หมุนม้าก่อนครับนะครับ ไปคุมบ่อนะครับ ไม่ให้ ไม่ต้องการให้เขาระเบิดเบี้ยขึ้นมานะครับ ระเบิดมาเบี้ยเขาเป็นเบี้ยแหว่งอยู่ดีนะครับเป็นแท่นสองแท่นนะครับ เดี๋ยวจังหวะต่อไปเราจะถอย ถอยโคนครับหมุนโคนมายืนตำแหน่งก่อนครับมาเป็นโคนคู่ยืนคู่กันครับ แล้วก็เป็นการ support นะครับ support เบี้ยจุดอ่อนนะครับในอนาคต คู่ต่อสู้ก็อาจจะเอาม้ามานะครับ มาจับกินเบี้ยเรานะครับ น่าจะเป็นม้าหน้าขุนนะครับถ้าบนได้นะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามจะหาช่องทางอยู่นะครับว่า จะเอาช่องทางไหนดีนะครับ เสริมคนมาในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ คู่ต่อสู้ยังไม่เดินนะครับอ่าหมุนม้ามาจริงๆครับนะครับก็จะเอาม้าอีกตัวหนึ่งมาลุมกินเบี้ยนะครับเบี้ยตรง หน้าขุนเราเนี่ยนะครับเราก็ดันโคนขึ้นไปก่อนครับนะครับ ดันโคนขึ้นไปผูกครับนะครับ ในอนาคตเราจะถอยม้านะครับถอยม้ามาผูกเบี้ยแล้วเราจะส่งโคน โคนตัวขวามือของเราเนี่ยขึ้นไปตามช่องนะครับไปต่อไปแลกกับโคนครับไปแลกกับโคนของคู่ต่อสู้นะครับ จังหวะนี้ก็ ขึ้นโคนขึ้นไปครับที่แรกใจจริงว่าจะกินจะกินโคนนะครับ จะกินโคน ม้ากินขึ้นมาอ๋อ เราต้องเอาเรือมากดก่อนนะครับกดม้าเรามาโจมตีทางด้านปีกขวาบ้างนะครับเอาจังหวะที่เดินครับเอาเรือออก น่าจะดีนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์เกมไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ขุนขึ้นมาแบบนี้ก็จับม้าไว้ก่อนครับนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เห็นนะครับเราก็จะเอาม้าตัดโคนก่อนครับตัดโคนม้ากินขึ้นมาม้าตัวล่าง ม้าตัว ด้านซ้ายก็จะขาดนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับในตำแหน่งนี้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ครับจะจะจะใช้คาถาบังตาสักหน่อยไม่ทันนะครับคู่ต่อสู้นำเรือมาผูกเรียบร้อยนะครับ ครับอ่าจังหวะต่อไปเราเอาไงดีนะครับ ถอยม้ามาผูกเบี้ยดันโคนขึ้นไปเป็นแลกกับโคนนะครับ วิ่งไปตามช่องนะครับ จังหวะนี้ ตรงนั้นไว้ก่อน ซ้อนเรือได้ไหมนะครับเอาเรือมาซ้อนก่อนดีกว่าครับนะครับ พยายามเคลียร์ ทีละฝั่งครับโจมตีทีละฝั่ง คู่ต่อสู้ เดินแบบนี้ไฟบังคับนะครับ ต้องการแลกเรือแน่นอนก็กินก่อนครับ กินเข้าไป มีตรงไหนที่วางดีกว่านี้ไม่มีที่วางนะครับ นะครับกินเข้าไปก่อนนะดึงจังหวะทีเดินครับถอยม้ามาครับนะครับเราจะส่งโคนขึ้นไปนะครับ ทางด้าน ปีกขวานะครับหน้าขุนของสีขาวนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะครับ อ่า ก็มีช่องทางในการติดตามนะครับก็มีทางช่อง YouTube นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ นะครับและก็ทาง TikTok นะครับ นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์ท้ายคลิป กันด้วยนะครับทักทายกันแนะนำแต้มกันได้นะครับคู่ต่อสู้ถอยโคนในตำแหน่งนี้ จะส่งม้าขึ้นมาแทนหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้เราส่งโคนขึ้นไปต่อเลยนะครับถ้าคู่ต่อสู้กินเราจะใช้ม้าทางด้านขวามือกินรุกคาดกินโคน ทำให้โคนของสีขาวมีปัญหานะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับ ถ้าเอาเรือมาต่อนี่เรากินเลยนะครับโคนจะขาดนะครับ กลับมาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนใจใยดีก็กินครับนะครับเอาม้ายกขึ้นไปนะครับ ม้ายกขึ้นไปเราจะมีจังหวะเอาเรือไปรุกนะครับทางด้านปีกข้างนะครับทางด้านขวามือนะครับ แต่ตอนนี้โคนของสีขาวขาดคู่ต่อสู้ใช้ม้าไปปิด ไปผูกโคนแล้วก็ปิดทางเรือตัวเองครับไม่ดีนะครับจังหวะนี้เราเอาเรือรุกนะครับ แล้วก็ลุกอีกทีนะครับลุกไปอีกหนึ่งดอกบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับนะครับ คู่ต่อสู้จะลงตาแปดหรือเปล่านะครับ ลงตาแปดเรือข้างล่างยังไม่ขาดนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขุนอยู่ตาอับไม่ดีนะครับยกม้าขึ้นไปเลยนะครับเราจะเอาม้าไปตัดโคนนะครับ ม้าตัวล่างตัดโคนแล้วก็เอาเรือไปช้อนนะครับ อ่า เขาเรียกว่า ลอดคอม้าประมาณนี้นะครับลอดคอม้านะครับจนกลางกระดานได้นะครับคู่ต่อสู้จะเอายังไงครับในตำแหน่งนี้ครับ อาการเริ่มไม่ดีนะครับนะครับ ถอยโคนเราก็เอามาเอาเรือมาลุก นะครับ ที่ตำแหน่งงองูสองนะครับ เอาไงต่อ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่หนีโคนนะครับเดินตัวไหนก็ได้นะครับ เราก็จะเอาม้าตัดโคนครับแต่ก็ต้องดูก่อนครับว่าคู่ต่อสู้จะเดินอะไรนะครับมีแต้มไหนครับ แต้มนี้ครับก็หนูเปล่านะครับหนูเปล่านะเขามาเองนะครับเขาขึ้นมาเองนะครับนะครับ จังหวะนี้เอาเรือเอาม้ามาไล่เรือ ปัญหา คือเรือตัวนี้นะครับเราขยับมาหนึ่งตานะครับ คู่ต่อสู้ก็ติดแต้มจนอยู่เหมือนเดิมนะครับติดแต้มจนนะครับ แต้มจนคือเราจะทำให้ม้าตัวร่างตัดโคน นะครับคู่ต่อสู้ใช้ขุนกินไม่ได้ครับต้องใช้ม้ากิน ถ้าเอาเรือมาผูกก็ต้องใช้เรือกินแล้วก็ ลอดคอม้านะครับ ลอดคอม้าช้อนหน้าแกงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นภาษาหมากรุกที่เล่นๆกันในสนามนะครับในสนามซ้อมนะครับตามซุ้มต่างๆนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงเอ่ยในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้คิดนานเลยครับแต้มนี้ก็เป็นแต้ม ที่เป็นตีตายนะครับจะดูว่ามีทางแก้หรือเปล่า ปัญหาคือตอนนี้เนี่ย ขุนติดกับนะครับ ขึ้นมา เองนะครับอืมไก่เก้าฟ้าก็ไม่คิดว่าจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ม้าสองตัวตัวใหญ่สองตัวสามตัวนะครับ อยู่บริเวณขุนนะครับท่านแม่ทัพนะครับ คู่ต่อสู้นิ่งไปเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่าติดแต้มจนน่าจะไม่มีทางแก้แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ